สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Exclusive Car รถที่เอามารีวิวในวันนี้เป็นรถยุโรปค่ายตลาดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในบ้านเรา มี body style หลากหลาย และบางรุ่นกลายเป็นรถสะสมไปแล้วครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
Mercedes-Benz E-Class ซี หนึ่งสองสี่ สามสองศูนย์ ซี อี หนึ่งสองสี่ เป็นรถในกลุ่ม Exclusive Car หรือว่า E-Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz และถือว่าเป็นปฐมบทของรถในตระกูล E-Class และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของค่าย เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด ห้า เจนครับ เจนที่ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เจนที่ สอง ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เจนที่ สาม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ในปี สองพันสาม เจนที่ สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ในปี สองพันสิบ และเจนที่ ห้า ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ในปี สองพันสิบหก ครับ แต่รุ่นก่อนหน้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ขึ้นไป จะถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Mercedes-Benz Classic นะครับ และ หนึ่งสองสี่ มี body style ทั้งหมด ห้า แบบ เพื่อแยกตามวัตถุประสงค์การใช้งานครับ หนึ่ง ซีดาน สอง Coupe สาม Convertible สี่ Estate และ ห้า แบบลีมูซีนครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mercedes-Benz E-Class สามสองศูนย์ ซี อี เจนที่ หนึ่ง รหัส ซี หนึ่งสองสี่ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และรถคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สามจุดสอง ลิตร รหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ หก สูบเรียง double overhead camshaft ยี่สิบสี่ วาล์ว สองร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง หนึ่ง จุดครับ โค้ดรุ่นนี้ก็คือ หนึ่งสองสี่ ซี ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย แปดจุดหนึ่ง วินาที top speed สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดหก เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดห้า จนถึง หนึ่งเก้าห้า ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด โดยส่วนตัวมองว่าขนาดกำลังดีครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันสบาย จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดสี่ห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ยาว สี่จุดหกเจ็ด สูง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมตร ซึ่งจะสั้นกว่าตัวซีดานประมาณ แปดสิบห้า มิลลิเมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style coupe แพลตฟอร์ม หนึ่งสองสี่ C แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ มาดูภายในกัน กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้แบบนี้ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch หนัง บริเวณนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ที่ปรับเบาะไฟฟ้า memory เบาะได้สองตำแหน่งครับ ช่องเก็บเอกสารมีมาให้สองช่องครับ ช่องนี้ลึกประมาณสามนิ้ว ส่วนช่องนี้ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้หกทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิง และยกเบาะครับ ความพิเศษอย่างหนึ่งของรุ่น Coupe ก็คือ แขนยืดครับ ให้เราหยิบ belt ได้สะดวก ชุดนี้ฝั่งด้านซ้ายและด้านขวาราคาอะไหล่ไม่เท่ากันนะครับ และถ้าเกิดใช้ไม่ได้หมดเสน่ห์ไปเยอะ เวลาที่เราเปิดประตูออก จะเก็บครับ ที่พักเท้าเป็นแป้นพลาสติกขนาดใหญ่ เบรกมือแต่ใช้เท้าเหยียบ ล็อก ปลดล็อก ปรับไฟหน้าสูงต่ำ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับไฟฟ้าได้สองทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ที่ปัดน้ำฝนปรับได้สามระดับครับ มี cruise control มาให้ด้วยครับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน น้ำมันเครื่อง ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยหกสิบ ขวามือเป็นวัดรอบและนาฬิกาครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางของเบนซ์ในยุคนั้น เรียบหรูดูดี ตัววัสดุลายไม้เป็นไม้จริงๆนะครับสำหรับออปชันในยุคนั้น เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการครับ เงินถึงอะไรก็ได้ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุทั้งหมดจะเป็นหนังหุ้มนะครับ และตกแต่งด้วยลายไม้ ถุงลมนิรภัยของรถคันนี้มีทั้งหมด สอง ลูกนะครับ แต่ในตระกูล ซี หนึ่งสองสี่ ด้วยกัน ลุงเคยเจอแบบที่มีลูกเดียว และบริเวณนี้จะเปลี่ยนเป็นเก๊ะเก็บของแทนครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง ฟังก์ชันการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหลัง พับหัวหมอนแถวสอง สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ปรับม่านด้านหลัง สวิตช์เปิดปิดไฟห้องโดยสารแถวสอง ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก มือบิด ปุ่มกด ง่ายๆแต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับแอร์ทางด้านซ้ายมือ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ สี่ ระดับ ไล่ฝ้าด้านหน้า กรองอากาศ สวิตช์เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก โหมดการใช้งาน ปรับอากาศทางด้านขวา วิทยุติดรถยนต์จะมีขนาดวันดินนะครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด เกรดไทหรือขั้นบันไดครับ การใช้งานก็เหมือนเกียร์เบนซ์โดยทั่วไป สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน และ volume เพิ่มเสียงลดเสียงครับ ช่องเก็บของกระจุกกระจิก พื้นด้านล่างเป็นพรมครับ ที่พักแขน ตัววัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดีมากครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์อย่างที่เห็นครับ ระยะได้แต่ว่ามันต่ำจนเกินไป ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาที่พักแขนอาจจะไม่เหมาะครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือวัสดุเป็น soft touch ขนาดค่อนข้างเล็กครับ ระยะกับพวงมาลัย ถือว่าพอใช้ได้ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับมือ ความกว้างดีครับ แต่ความยาวสั้นไปนิดนึง ไฟแสดงสถานะคาดเข็มขัดนิรภัย ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสาร ใช้สวิตช์เดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งานครับ ถ้าเลื่อนลงมาตรงนี้จะเป็นไฟอ่านหรือไฟส่องแผนที่ เลื่อนมาตรงนี้จะเป็นไฟส่องห้องโดยสารครับ ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้าน แต่เวลาใช้งานไปนานๆฝาจะกรอบแตกและหักออกครับ มีม่านบังแดดอันน้อยมาให้ด้วย ขนาด เหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้สามอัน วัสดุหลังคาดีมากครับ เบาะที่นั่งคนขับทำได้ดีครับในยุคนั้นนั่งสบายทีเดียว วัสดุจะเป็นหนังแต่แบ่งออกเป็นสองชนิดครับบริเวณรอบนอกด้านข้างจะเป็นหนังทึบ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นหนังรูเพื่อไม่ให้นั่งแล้วร้อนระบายอากาศได้ดี ตัวเบาะค่อนข้างแบครับแต่พนักพิงปีกเบาะใหญ่หนาถ้าคนตัวใหญ่มากๆอาจจะอึดอัดครับแต่คนหนักร้อยกิโลมานั่งแล้วเขารู้สึกโอเคนะ หัวหมอนปรับความสูงได้ห้าระดับและสามารถเอนมาด้านหน้าได้ครับตำแหน่งลุงว่าพอโอเคอยู่นะ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางเบาะต่ำสุดสายตาจะต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดกำปั้นกับอีกสี่นิ้วพื้นที่วางเท้าดีมากๆครับเหยียดขาได้สุดเลยทั้งสองด้าน เฮดรูมมีอยู่หนึ่งกำปั้นกับอีกสามนิ้วครับ ประตูเป็นแบบ frameless กระจกลงได้สุดและประตูแบบ Coupe จะใหญ่กว่าประตูทั่วไปครับ ประตูมีสองประตูก็จริงแต่กระจกเหมือนจะมีสี่บานนะครับเพราะว่าเวลาที่เอากระจกลงนะครับมันจะได้ดูโปร่งขึ้นเป็น frameless design เสา บี ไม่มีเห็นไหมครับ เวลาที่เปิดปิดกระจกจะรู้สึกเท่มากครับ วิธีการเข้าออกเบาะแถวสองกดปุ่มตรงนี้ครับแล้วพับ สามารถเดินเข้ามาได้ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองช่องครับตัวเบาะแถวสองโดยรวมถือว่านั่งได้ดีนะเพียงแต่ว่ามันเป็นรถ Coupe ครับพื้นที่มันเลยดูแคบไปหน่อย ตัวเบาะใหญ่หนานั่งสบายพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีหัวหมอนดีมากระยะดีมากครับ เฮดรูมมีอยู่สามนิ้วครับ เลกรูมเป็นศูนย์ครับตัวเบาะค่อนข้างต่ำเวลานั่งแล้วขาจะชันขึ้นแบบนี้ครับเห็นเลยว่าลอยพื้นที่วางเท้าแค่พอยอมรับได้ครับเพราะว่ามันติดเบาะด้านหน้าขยับได้นิดหน่อย มีที่พักแขนมาให้ความยาวถือว่าดีครับ นุ่ม ความรู้สึกในการเท้าดี เบาะบริเวณนี้สามารถถอดออกได้ครับ จะกลายเป็นที่วางของกระจุกกระจิก และพื้นด้านล่างเป็นพรม เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุดครับ ด้านหน้ามีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการไขกุญแจและกดปุ่มครับ จะมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อย ลิตรนะครับ ซึ่งจะน้อยกว่าตัวซีดานอยู่นิดนึง วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้ และเบาะแถวสองพับราบไม่ได้ ทำให้ขาดความอเนกประสงค์ครับ แต่ที่มันพับเบาะไม่ได้ เพราะว่ามันติดถังน้ำมันนะครับ แต่พื้นที่ก็เพียงพอกับการใช้งานครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระ ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับ ที่เก็บเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ล้อเดิมเป็นแบบนี้ ยางติดรถคันนี้เป็น สองศูนย์ห้า หกห้า สิบห้า นะครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก ถ้ารู้แหล่งซ่อมครับ สอง อะไหล่โดยรวมถูก มีเยอะและหลายเกรดด้วย สาม ฟังก์ชันและออปชันยังเพียงพอกับการใช้งานในยุคปัจจุบันครับ สี่ ช่วงล่างนุ่มนวล วงเลี้ยวแคบ ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดตัวรถ ห้า เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เป็นรถสะสมได้ ราคาขยับขึ้นทุกปีครับ ข้อเสีย หนึ่ง ตัวรถออกแบบมาในลักษณะ สองบวกสอง เน้นเฉพาะเบาะคู่หน้า แถวสอง เหมาะกับการใช้ชั่วคราว หรือเอาไว้เก็บของครับ สอง เบาะแถวสองพับไม่ได้ ติดถังน้ำมัน ทำให้ขาดความอเนกประสงค์ครับ สาม ระบบเกียร์ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ เลยทำให้กินน้ำมันครับ สี่ พวงมาลัยหนัก คันเร่งแข็งมาก สาวๆไม่ชอบ ห้า ระบบแอร์เย็นช้าและไม่ฉ่ำครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง เกียร์ สี่ จี Tronic เสียเสื่อมตามอายุ จะซ่อมหรือว่าจะยกลูก ให้ลองเช็คราคาก่อนครับ แล้วแต่งบประมาณ สอง วัสดุภายในเสื่อมกรอบแตกง่าย เช่น ช่องแอร์ หรือปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าครับ สาม ระบบความร้อน แนะนำให้ลองเช็คเกี่ยวกับเรื่องการรั่วซึม จุดเชื่อมต่อต่างๆ พัดลมหน้าเครื่องและฟรีปั๊ม เครื่องจะได้ไม่ heat ครับ สี่ ชุดควบคุมแผง control แอร์ เสียใช้งานไม่ได้ รวน ราคามือสองไม่เกิน สี่พัน บาทครับ ห้า ตัวถังผุ หนึ่ง ใต้แบต สอง กระจกหลัง สาม คิ้ว และ สี่ ชายประตูครับ หก เรือนไมล์เสียเป็นทุกคันขึ้นอยู่กับเวลา ค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง หกถึงแปด กิโลลิตร นอกเมือง สิบถึงสิบสาม กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ คู่เปรียบ หนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก Coupe สอง Saab เก้าร้อย ครับ ราคามือหนึ่งทุก body style เริ่มต้นตั้งแต่สองล้านสามจนถึง สาม ล้านบาท ราคามือสองณปัจจุบันเฉพาะโฉม Coupe นี้ ลุงเคยเห็นต่ำสุด ห้าแสน มากสุดตอนนี้ที่มีการซื้อขายกันหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและของแต่งเป็นหลัก กับ Mercedes-Benz E-Class ซี หนึ่งสองสี่ โดยส่วนตัวเล่นได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตาม เพราะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าในเรื่องของการใช้งานและการลงทุน อะไหล่เครื่องยนต์ซ่อมง่ายนะครับ สบายๆ เหมือนกับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ทั่วไปเลย เกี่ยวกับ body part ด้านหลังอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ไม่ยากเกินไปครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณตั้งแต่ ห้าแสน จนถึง หนึ่ง ล้านบาท คุณใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันได้ เป็นรถสะสมได้ ตอนขายออกมีกำไรแน่นอน ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mercedes-Benz ซี หนึ่งสองสี่ หรือบางคนเรียก หนึ่งสองสี่ ซี นะครับ โดยรวมลุงว่ามันโอเคมาก ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถ กึ่งใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เป็นของสะสมได้ เพราะอย่างที่บอกไว้ครับ ช่วงล่างนะครับ และตัวเทคโนโลยีในยุคนั้นเราต้องบอกได้ว่า หนึ่งสองสี่ เนี่ย เขาจะชอบพูดกันว่ามันเป็นยุคที่ over engineering เราจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยตั้งแต่ในยุค ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว จนถึงณปัจจุบันก็ยังมีใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่น เอ บี เอส เป็นต้น ในเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ ที่เป็นแยก สอง โซน เนี้ยระบบปรับกระจกไฟฟ้านะครับ หรือตัวกระจกที่เป็น frameless ก็ตาม การใช้งานโดยทั่วไปดีครับ เหมือนกับตัว หนึ่งสองสี่ ทั่วไปน่ะ แต่ว่าแค่ว่ามันมี สอง ประตูเท่านั้นเอง ก็ลองหามาใช้ดูครับ ถ้าราคารถที่แบบวิ่งใช้งานได้สภาพค่อนข้างครบอย่างคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทไปแล้ว แต่ว่าคันไหนที่มันสมบูรณ์มากๆ ภายในเอี่ยมๆ เก็บงานกริบนะครับ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว อย่างเช่นชุดลายไม้นะครับ ถ้าไปทำใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ชุดเบาะก็ประมาณ สองถึงสาม หมื่น ตัวคอนโซลอีกอะไรอีกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ กำลังของแต่ละคนละกัน แต่ว่าถ้าภายนอกกริบๆขับไปไหนก็ยังดูหล่อดูดีครับ